เอา แว่นตาติ แว่นตา แว่นตักขึ้นยกขึ้น ตา แมงสาบ โอ้ย อุ้ยปวดอ่ะ มีฮอดไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ วันเมาเหรอตา เอาโอ้ยมันก็เต็มหนองเนาะ ปลามันหายใจไม่ออกใช่ปะ น้อยเนาะ ไม่ใช่พรุ่งนี้ ใช้เวลาอยู่ ออกจาก เอาออกมันหายใจออกได้ โอ้ไฟไหม้อ้อยอ้อยพูดอะ ไฟอ้อยพูดอะพูดอะอ้อยพูดอะ ไฟเจ้าเผาอ้อย ตัดอ้อยเผาอ้อย นก นกฮ้องว้าวว้าวนกกระเหว่า เดี๋ยวแม่จะไปตักเอาแหนอยู่ดอก แหนปิด เสียงนกมันปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บ แหนเป็ดอยู่ด้านนู้น แต่อีกหนึ่งคลิปแม่ โอ้นี่ได้เยอะ แม่นบ่ ลงบ่แม็ก ฟึบ ฟับ ลงแน่อยู่ ฟึบ เบ้ยแม่นแม่น ขนาดไม่ถนัดขวาดิขนาดแม็กถนัดซ้ายดิอันนั้นกระชังนู้นเหรอลูก กระชังนู้นอ่ะกระชังสองอีกสองกระชังนู้นดิ ทางนู้นไหม อันก็เดินไปตรงนู้นดิ
เอ้าทำไมมันจะขึ้นแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาก็หน้ามันเนาะ <laughs> เหมือนกัน โล่งโล่งสาบับมาเลย ก็บ่ถือไปน้ำเนาะวับ <laughs> บ่ลงจากเถื่อ กันย่างไปไกลๆได้แม็ก เออ
แม่ก็มาให้อาหารปลาตั่วค่ะบัดนี้